คู่รักคนดังประกาศเลิกฟ้าผ่าปิดฉากรัก 8 ปีเหลือแค่เพื่อน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนดังที่ใครหลายคนต่างคุ้นเคย คุ้นหน้าคุ้นตาของเธอกันมาบ้าง สำหรับบาสตี้ ฐิติกร ที่ล่าสุดได้ประกาศเลิกแฟนหนุ่มที่คบหากันมานาน เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งเน็ตไอดอลชื่อดังที่มีแฟนคลับและชาวเน็ตต่างก็รู้จักเธอเป็นอย่างดีในโลกออนไลน์ สำหรับบาสตี้ ฐิติกร นอกจากนี้เธอก็ยังเป็นอินฟลูเอนเซอร์และเป็นยูทูบเบอร์ที่คอยทำคอนเทนต์ออกมาให้ได้ติดตามกันบ่อยๆ ซึ่งบ่อยครั้งก็มีดราม่าโดนวิพากษ์วิจารณ์บ้าง แต่ล่าสุดบาสตี้ก็ทำเอาแฟนๆช็อกไม่น้อย เมื่อเจ้าตัวออกมาประกาศลดสถานะกับแฟนหนุ่ม ปิดฉากรัก 8 ปีจากนี้ให้เหลือเพียงแค่เพื่อนกัน โดยบาสตี้ระบุว่า #จบสถานะ บางที 8 ปีที่ผ่านมาเราอาจจะใช้ชีวิตร่วมกัน จนมันมาถึงทางที่เราสองคนต้องต่างใช้ชีวิต หากเราเกิดมาคู่กันจริง สักวันเราจะกลับมาเจอกัน ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอนะ จบกันด้วยดี รักเสมอ บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เข้าใจกัน ยิ่งอยู่ด้วยกัน มันจะทำให้ทุกอย่างแย่ลง หากเราห่างๆกัน มันอาจจะทำให้ทุกอย่างกลับมาดีกว่าเดิม ในอนาคต ขอบคุณ 8 ปีนะ ท่ามกลางแฟนคลับที่แห่ส่งกำลังใจกันอย่างมากมาย